สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูการพูดจาของเซลล์กันบ้างนะ ตามหัวข้อเลยครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าจะพูดคำพูดเหล่านี้ มีสิทธิ์ว่าวงานสูงครับ มีสิทธิ์ไม่ได้งาน มีสิทธิ์ที่ลูกค้าจะปฏิเสธการซื้อครับ เลี่ยงได้เป็นเลี่ยงจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ มาดูกันว่ามีคำพูดอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกครับคือคำพูดใด ๆ ที่เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นนโยบายบริษัท จึงไม่สามารถที่จะให้บริการหรือว่าให้ลูกค้าได้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนสินค้าหรือว่าการคืนเงินนะมีอะไรอีกอะการลดราคาอย่างเงี้ย การ อัปเกรดหรือใดๆก็ตามเนี่ยสมมุติลูกค้าขออะไรพิเศษมาเนี่ย เราเป็นเซลล์ไง เราก็ได้รับคำสั่งมาจากนายเราใช่ไหมหรือว่าบริษัทเราเขาก็ไม่ได้มีอะไรมาให้อยู่แล้ว เราก็เลยพูดไปแบบนี่มันคือนโยบายบริษัทครับคุณลูกค้า เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ครับ คือมันในมุมเซลล์อะนะอาจจะเป็นอะไรที่ดูสบาย แต่ถ้าในมุมลูกค้านะครับ ถือว่าเป็นการ ถีบเขาไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ก็คือ ไม่ได้เป็นพวกเดียวกันแล้วอะอย่างนี้มันเหมือนกับเซลล์อะคือปัดความรับผิดชอบเอาง่ายๆเนาะทุบดินเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าเลี่ยงได้เลี่ยงคำนี้ผมโคตรไม่ชอบเลย แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับ วิจัยมาแล้วว่าไม่ชอบเรื่องที่เซลล์เขาแบบเขาเรียกปัดสวะให้พ้นตัวนะครับ มันเหมือนกับว่า ตัวเซลล์อ่ะไม่ยืดหยุ่นไม่ใส่ใจนะครับ ไม่ใส่ใจความต้องการของลูกค้าเนี่ยลองเปลี่ยนดูดีกว่าไหม ต่อให้ทำไม่ได้นะ เป็นผมเนี่ยจะใช้คำพูดประมาณว่า อย่างไรก็ตามผมจะพยายามช่วยหรือว่าหาทางออกเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ผมเข้าใจถึงความต้องการของลูกค้าครับในเรื่องนี้ ผมจะลองหาทางออกจะปรึกษาหัวหน้าจะปรึกษาทางบริษัทดูครับ อย่างเนี้ยแล้วต่อให้คุณไม่ได้นะครับ ต่อให้บริษัทก็หัวเด็ดตีนขาดทำให้ไม่ได้ เราก็ค่อยมาบอกลูกค้าว่าผมไปไฟมาอย่างเต็มที่แล้วครับ คุณลูกค้าต้องขอโทษจริง ๆ ที่ทำให้ไม่ได้ อย่างเงี้ยมันยังดูแบบแมนกว่า แล้วก็เป็นพวกเดียวกับลูกค้านะ ผมแนะนำว่าให้ลองเปลี่ยนมาใช้คำพูดที่ผมเนี่ยแนะนำไปนะครับ อันเนี้ยจะได้ประโยชน์มากเลยนะครับคำพูดที่2ครับต้องระวังก็คือไอ้คำใด ๆ ที่บอกว่าลูกค้าไม่เข้าใจหรอก เป็นเพราะว่าลูกค้าไม่เข้าใจ เป็นเพราะว่าลูกค้าไม่รู้ อะไรที่สื่อว่าลูกค้าเนี่ยไม่รู้หรือไม่เข้าใจหรือว่าไม่ทราบหรือว่าไม่รู้จริง หรือว่าผิดอย่างเงี้ย ระวังนะครับ ห้ามพูดนะ มันเป็นคำพูดที่แสดงถึงการดูถูกลูกค้านะครับทำให้ตัวลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าถูกมองข้าม แล้วก็ตัวคุณมันถูกเสมอนะ ลองเปลี่ยนเป็นแบบถ้าลูกค้าไม่รู้หรือเข้าใจผิดเนี่ยอย่างนี้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมครับ เพื่อให้ความเข้าใจเนี่ยมากขึ้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยจะดีกว่า เปลี่ยนจากไปหักหน้าลูกค้าว่าคุณมั่วคุณผิด คุณไม่รู้จริง ลูกค้าเนี่ยพูดผิดนะครับ ลูกค้าครับเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มครับเพื่อเสริมครับเพื่อว่าจะได้เข้าใจง่ายขึ้นอย่างเงี้ยอย่าพยายามไปพูดอะไรลบๆ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าโดนดูถูกเป็นอันขาดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่2ที่ต้องระวังมากๆเลย คำพูดที่3ครับ สินค้าและบริการของเราเยี่ยมดีที่สุด the best นะครับเบอร์1ของตลาด อันเนี้ยมันบอกตรงๆครับมันขี้โม้ไปหน่อยนะครับแล้วก็มันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อถือนะครับคำอ้างเกินจริงหรือเปล่านะครับ เปลี่ยนเป็นต่อให้เราเป็นเบอร์หนึ่งตลาดก็จริงนะสมมติว่าเราขายอะไรดีอะขายมือถือเบอร์หนึ่งของโลกขายรถยนต์อันดับหนึ่งของโลกขายคอมพิวเตอร์หมายเลขหนึ่งของโลกคือมันใช่โอเคตัวตามตัวเลขสถิติเนี่ยเราอาจจะยอดขายดีที่สุดทุกอย่างคือแบบยอดเยี่ยมที่สุดนะครับแต่ว่าในมุมของลูกค้าเนี่ยสมมุติว่าเอาเป็นว่ารถสมมุติคุณบอกว่ารถเบนซ์เนี่ยคือรถหรูอันดับหนึ่งของโลก คือโอเคนะตามสถิติแบบพวกรถในหมวด luxury เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งจริงแต่ว่าไอ้มุมว่าหรูหราเบอร์หนึ่งของโลกอ่ะเข้าใจไหมในมุมลูกค้าเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยปอร์เช่หรือลัมโบเฟอร์รารี่หรูกว่ามึงอีกถูกไหมคือไอการที่แบบพูดว่าอะไรที่เคลมนะครับระวังดีกว่านะสำหรับผมเนี่ยต่อให้เป็นข้อมูลจริงอ่ะเป็นผมนะผมจะเลือกที่ว่าขออธิบายเป็นคุณสมบัติเด่นมากๆที่ในตลาดเนี่ยเราโดดเด่น มามากเลยถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่างเงี้ยเจ๋งกว่าเยอะนะครับเช่นเราบอกว่าตัวคุณสมบัติหรือว่า service เราเนี่ยเด่นกว่าคู่แข่งยังไงอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องโม้ว่าเราคือเบอร์หนึ่งอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเด่นกว่าจริงอ่ะแล้วก็ขอให้ไอ้เรื่องเด่นนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้คือเรื่องที่3นะครับที่ต้องระวังคือการบอกว่าตัวเองเนี่ยดีที่สุดเบอร์หนึ่งที่สุดของตลาดนะครับ เบอร์ที่4ครับข้อที่4ครับลูกค้าต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ คือถ้ามันเป็นเชิง B2C แล้วแบบคุณต้องโปรโมชั่นเร่ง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 อ่ะอันนี้ทำไปเถอะนะที่แบบต้องเร่งยอดขายหรือไปออกบูธหรือวันสุดท้ายแล้วอ่ะอันนี้ต้องใช้คำพูดที่มันกดดันจริงๆครับแต่ถ้าเป็นแบบการขาย B2B Enterprise Project นานๆโปรเจกต์ยาวๆบอกเลยนะครับโอกาสปิดการขายในห้องนั้นน่ะนอกจากไม่ได้ผลแล้วอ่ะยังดูแบบไม่มืออาชีพด้วย งานโครงการน่ะมันนานนะครับจู่ๆคนไปบอกว่าต้องตัดสินใจซื้อเดี๋ยวนี้นะคุณลูกค้า คือมันกดดันเกินไปนะครับแล้วงาน B2B อ่ะมันต้องอาศัยขั้นตอนมันต้องพิจารณาหลายขั้นนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าเป็นผมเนี่ยลองพูดในแนวว่าเห็นอกเห็นใจลูกค้าดีไหมว่าผมเข้าใจดีนะครับว่าลูกค้าเนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ เดี๋ยวระหว่างเนี้ยถ้าเกิดต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถปรึกษาผมได้นะครับเดี๋ยวผมเสริมให้ดีกว่าไหม การที่จะไปกดดันน่ะแทนที่จะไปกดดันเร่งให้ซื้อเป็นแบบ ช่วยเหลือให้ตัดสินใจง่ายขึ้นมีข้อมูลอะไรที่ต้องพิจารณาเนี่ยยินดีรีบนำเสนอให้เลยนะครับอย่างเงี้ยเท่กว่าเยอะนะครับ คำพูดที่5ครับคือบอกว่าถ้าไม่ซื้อตอนนี้ลูกค้าจะเสียใจ ก็คล้ายๆกับข้อ4ครับมันทั้งกดดันแล้วก็ไปขู่ลูกค้าทำให้ลูกค้าว่า รู้สึกไม่พอใจแบบง่ายๆเลยอะเพื่ออะไรทำไมคุณต้องไปบอกว่าไม่ซื้อแล้วจะเสียใจอะกูไม่ซื้อมึงกูไปซื้อคู่แข่งกูดีใจหรือเปล่าถูกไหมลองเปลี่ยนเป็นว่า ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ตัดสินใจซื้อนะครับ ผมมั่นใจว่าสินค้าและบริการเนี่ยตอบโจทย์แน่ครับ แล้วก็ตอบโจทย์ได้อย่างรวดเร็วเลย อย่างเงี้ยดีกว่า เน้นจากที่ไม่ซื้อแล้วจะเสียใจเป็นแบบสิ่งที่เราให้สิ่งที่เราขายอ่ะมันตอบโจทย์นะครับ มันแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เนี่ยเท่กว่าเยอะนะครับ อย่างที่6ครับ อันนี้นักขายต้องระวังเหมือนกันนะ คือบอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่ทราบ ผมก็ไม่ทราบได้ อันนี้มันถ้าเป็นสถานการณ์ที่นอกเหนือจากการขายสินค้าบริการไอ้ไม่รู้ไม่ทราบเนี่ยโอเคเลย แต่นะครับไม่รู้ไม่ทราบในการขายสินค้าของเราเนี่ยหรือว่าเรื่องคู่แข่งบ้างอย่างเงี้ยควรจะรู้บ้างนะนักขายที่ดีเนี่ยถ้าเกิดไม่รู้อะไรเลย หรือว่าลูกค้าดันรู้มากกว่าในเชิงเทคนิคนะครับอันนี้ผมจะสื่อว่าการขายเชิงเทคนิคอ่ะถ้าตัวเซลล์ไม่ค่อยรู้อ่ะ จะทำให้ลูกค้ารู้เลยว่าคุณไม่มืออาชีพ ไม่รู้จริง ไม่โปรนะครับความน่าเชื่อถือในตัวเซลล์อันดับหนึ่งนะคือความรู้เรื่องสินค้าและบริการเนี่ยมันจะหายไปเลยครับถ้าเกิดว่าไม่ทราบจริงๆเนี่ยพยายามใช้คำพูด เดี๋ยวผมจะรีบหาข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับใช้เวลาขอเวลาสักครู่เนี่ยเดี๋ยวผมรีบมาบอกลูกค้าเนี่ยจะดูโอเคกว่านะครับดู smart กว่านะครับ คำพูดที่7ครับโอ้สิ่งนี้ไม่ใช่ความผิดของผมนะครับเป็นความผิดของฝ่ายหลังบ้าน เรื่องนี้ผมไม่ได้ผิดนะครับสินค้ามันเสียเองมันชำรุดเองคำพูดนี้ต้องระวังมันเหมือนเป็นการปัดความรับผิดชอบอย่างเช่นโอเคอ่ะสินค้าเราไม่ต้องเราขายเสร็จใช่ไหมอาจจะมีฝ่ายแบบ support หลังบ้านเนี่ยมาดูแลลูกค้าต่อซึ่งเขาอาจจะไปทำความผิดพลาดหรือว่าตัวสินค้ามันเสียหายอ่ะสมมุติลูกค้าซื้อรถเราไปอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องซ่อมรถถูกไหมแต่ตัวเซลล์พูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ความผิดของผมนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ผมรับผิดชอบนะครับ เป็นเซลล์ต้องรับผิดชอบต้องแบบให้ความช่วยเหลือนะเราคือคนไม่กี่คนที่ลูกค้าเนี่ยนึกถึงยามเดือดร้อนนะครับก็ขออภัยครับในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะรีบประสานงานกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเหลือเพื่อหา solution ให้ดีที่สุดเท่กว่าเยอะเพราะคุณคือตัวแทนบริษัทนะลองนึกว่าคุณเป็นเจ้าของอ่ะสมมุติว่าตัวสินค้ามันชำรุดเนี่ยแล้วคุณเป็นเจ้าของบริษัทอ่ะคุณแทบจะแล่นไปขอโทษลูกค้าต่อหน้าถูกไหมทั้งๆที่บางทีไม่ใช่ความผิดคุณด้วยซ้ำเนี่ยอันนี้เท่กว่านะครับ อย่างที่8ครับคือการบอกว่าลูกค้าไม่มีทางเลือกอื่นหรอกครับ นะมีทางเลือกนี้ทางเลือกเดียวนี่เป็นข้อเสนอเดียวเป็น option เดียวที่ลูกค้าต้องเลือกไอ้อย่างเงี้ยมันเหมือนการไปบีบลูกค้านะครับให้มันมีขีดจำกัดมากเกินไปนะครับลูกค้าก็จะรู้สึกว่าไม่พอใจเพราะว่ามันไม่มีทางเลือกจำไว้นะครับการขายใดๆเนี่ยลูกค้าต้องการทางเลือกเสมอนะพยายามให้ทางเลือกหลายๆทางพยายามเสนอ option เสนอพวกผลประโยชน์ส่วนลดหรือว่าพวก ตัวเกรดหรือออฟหรือพวกอะไรเหมือน option น่ะรถยนต์น่ะมี option ตัว top ตัวกลางตัวล่างเพื่อให้เขามีทางเลือกคนเราชอบทางเลือกเสมอครับขณะไปกินข้าวอ่ะเรายังสั่งเมนูไม่เหมือนกันเลยบางคนก็เน้นประหยัดถูกป่ะบางคนก็เน้นคุ้มค่าบางคนเน้นอร่อยเนี่ยเพราะฉะนั้นควรจะมีทางเลือกที่หลากหลายนะครับ อย่างที่9ครับ ผมไม่แน่ใจครับคุณลูกค้าว่าสินค้าและบริการ ที่ผมเสนอเนี่ยเหมาะกับลูกค้าหรือเปล่า อันนี้ก็งงเลยครับว่าเป็นนักขายเนี่ยแต่ดันไม่เข้าใจสินค้าไม่มั่นใจสินค้านะครับไม่มั่นใจเรื่องบริการลูกค้าก็รู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจอะสิลองเปลี่ยนเป็นเนี่ยผมเชื่อว่าสินค้าและบริการที่ผมนำเสนอเนี่ยจะตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างแน่นอนคุณต้องมีความเชื่อมั่นนะครับจริงๆมันมีหลายสถานการณ์นะคือเข้าใจนักขายที่ฟังอยู่บางทีมาปรึกษาผมเนี่ยบอกว่า ไม่มั่นใจสินค้าบริการเนี่ยโอ้ยสินค้าบริการเราแย่กว่าคู่แข่งอีกหรือว่าไอ้ที่เราขายอยู่เนี่ยขายแพงหรือว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเฮ้ยเป็นนักขายเนี่ยคุณพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับนักขายที่ไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองขายเนี่ย ไม่ควรมาขายนะครับต่อให้คุณขายของห่วยๆกระจอกกระจอกเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าลูกค้ากลุ่มไหนที่ต้องการสินค้าแบบนั้นถูกไหมไม่งั้นร้านโอเค20มันจะอยู่ได้เหรอหรือว่ารถราคาถูกหรือว่ามือถือแบบอะไรยี่ห้อแปลกๆอย่างเงี้ยหรือว่าสินค้าเบ็ดเตล็ดอะที่แบบมาจากโอ้โหพ้นทะเลอะมันก็ขายได้อยู่ดีนะครับข้าวข้างทางก็ขายได้เห็นไหมเป็นร้านแบบเพิงหมาแหงนก็ขายได้มันอยู่ที่ว่าไอ้ตัวนักขายเนี่ยขายใครด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะพูดไม่ได้นะว่าสินค้าและบริการเนี่ยดูแล้วผมไม่มั่นใจว่าเหมาะลูกค้าไหมอันนี้แสดงว่าคุณเลือกลูกค้าผิดแล้วนะครับอย่างที่10ครับคือลูกค้าครับผมดูแล้วลูกค้าน่าจะมีเงินไม่พอหรืองบประมาณไม่น่าจะพอสำหรับสิ่งนี้ อันนี้บางทีคุณไปประเมินลูกค้าโดยเฉพาะพวก B2B อ่ะ คุณรีบไปฟันธงว่าโอ้โหบริษัทลูกค้ามันน่าจะแบบ SME มันเล็กไม่ได้เป็นมหาชนยักษ์ใหญ่ไม่ได้เป็นฝรั่งลูกค้าครับผมว่าใช้ option ตัวถูกสุดก็พอครับ งงเลย ลูกค้าเนี่ยบางทีเขาอะสนใจตัวท็อปด้วยซ้ำคุณเคยเห็นไหมบางทีบางบ้านเนี่ยบ้านแม่งก็ไม่ได้รวยหรอกฐานะก็คือแบบมนุษย์เงินเดือนชนเดือนน่ะแต่ซื้อรถกูอะเบ่งเอา option เต็มได้เพราะว่ากูชอบจำไว้นะครับอย่าพยายามไปตัดสินว่าลูกค้าครับดูสภาพมึงเนี่ยเงินไม่ค่อยมีมึงเอาตัวถูกไปไม่เอานะครับพยายามเสนอ option เหมือนเดิมแหละมืออาชีพไว้แล้วให้ลูกค้าเป็นผู้เลือกเองนะครับแล้วถ้าเกิดคุณไปพูดว่าคุณดูทรงไม่มีตังค์ดูแล้วน่าจะเหมาะกับ option ล่างๆดูแล้วน่าจะเหมาะกับตัวแบบล่างสุดเนี่ยมันก็ดูถูกลูกค้าเนี่ยพยายามบอกว่าเนี่ยครับคุณลูกค้าเรามี option ให้เลือกหลากหลายนะตามงบประมาณของลูกค้าดีกว่าตามงบประมาณตามความต้องการตามที่ลูกค้าชอบหรือว่าสิ่งที่ลูกค้าสนใจเท่กว่าเยอะครับนะอันนี้ก็เอามาฝากนะ conversation style sale นะครับ10 อย่างที่ผมเลือกมาแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะ ต้องระวังนะครับมีโอกาสว่าวงานสูงนะครับว่าวก็คือไม่ได้งานเนี่ยแหละครับเพราะปากนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คุณนี่แหละเซลล์ร้านทุกช่องทางครับโดยเฉพาะ Facebook กับ YouTube ครับแล้วมาพบกับคอนเทนต์ของผมได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ